ยินดีมากเลยนะครับที่บริษัทผมจะได้ร่วมงานกับคุณจอยในวันนี้
เช่นกันค่ะ
ขอโทษนะครับ คุณจอยได้สั่งอาหารมาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนสั่งเอง
พอดีพี่ไรเดอร์เขาฝากไว้ที่ป้อมนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณจอยครับ ผมรบกวนขอน้ำร้อนหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ เข้าไปเอาในครัวได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คุณฟ้าคะ ข้างนอกถ้าอากาศจะร้อน คุณนั่งกินข้างในก่อนก็ได้นะคะ กินเสร็จแล้วค่อยออกไปก็ได้
ให้ผมนั่งข้างในมันจะดีเหรอครับ
ดีสิคะ แล้วก็ในตู้เย็นมีน้ำเย็นๆอยู่นะ หยิบกินได้เลย
ครับคุณจอย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทำไมคุณจอยปล่อยให้ยามเข้ามาใช้ของในบริษัทแบบนี้ล่ะครับ
อะไรที่แบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปค่ะ อีกอย่างเขาก็เป็นพนักงานของที่นี่
แต่การที่ยามเข้ามาใช้ของในบริษัท มันจะทำให้บริษัทดูไม่ดีเอานะครับ
ทำไมล่ะคะ
ก็มันเป็นแค่ยามไงครับ ยามมีหน้าที่แค่เฝ้าหน้าประตูไม่ควรเข้ามาข้างในด้วยซ้ำ
ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นล่ะคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ งั้น เรามาคุยงานกันต่อดีกว่า
ก็ตามที่เราคุยกันไว้นะคะ ถ้าคุณติดปัญหาอะไรเนี่ย ก็ติดต่อมาได้ตลอดเลยค่ะ
ผมยินดีมากเลยนะครับที่จะได้ร่วมงานกับบริษัทของคุณจอย ทำไมแกยังนั่งอยู่ในนี้ เป็นแค่ยาม มีสิทธิ์อะไรมานั่งข้างใน ฮะ คุณจอยครับ ผมว่าคุณจอยไม่ควรให้คนแบบนี้เข้ามานั่งข้างในนะครับ เพราะมันทำลายสภาพแวดล้อมในการทำงาน
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง เขายังไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยนะคะ อีกอย่างอากาศข้างนอกก็ร้อน เขานั่งกินในนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่คะ
ทำไมจะไม่เสียหายล่ะครับ แค่มีมันอยู่ข้างในเนี่ย ผมก็ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ฉันว่าการที่คุณมาดูถูกพนักงานของฉันตรงนี้ คุณก็ไม่ควรอยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงครับคุณจอย คุณคิดจะเอาโปรเจกต์สำคัญที่เรากำลังจะทำมาแลกกับพนักงานชั้นต่ำแบบนี้เหรอครับ
ฉันแรกค่ะ ฉันขอยกเลิกทุกโปรเจกต์ที่จะร่วมงานกับคุณ เพราะฉันไม่อยากร่วมงานกับคนที่ดูถูกเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คุณพูดเรื่องนี้ตั้งแต่อยู่ในห้อง จนกระทั่งตอนนี้ ที่ผ่านมาฉันให้เกียรติคุณ พูดดีกับคุณ แต่ตอนนี้คุณดูถูกคนอื่น จนไม่เหลือเกียรติที่จะให้ฉันพูดดีด้วยแล้ว ประตูอยู่ทางนั้นค่ะ เชิญ